สวัสดีครับทุกคนตอนนี้มาฝรั่งกับคนไทยมาตลาดนัด มาคนไทยเดิน
สวัสดีจ้าทุกคนมาตลาดนัดนะจ้าเด้อว่ามีอีหยังบ่เดี๋ยวไปเบิ่งกันจ้า มาตลาดนัดนะจ้าเด้อ ตลาดนัดอยู่ในห้างนะจ้าเด้อ <laughs> ต้องเข้ามาในห้างแล้วก็ขึ้นไปเทิงอะจ้ะชั้นสองแล้วก็มันอยู่ข้างนอกอะจ้ะตลาดนัดจ้ะ ตอนนี้กำลังเช้าจ้ะคนบ่ค่อยมีจ้ะ ทั้งห้างแล้วจ้ะ จะมาชั้นสองทั้งห้างแล้วจ้ะ เราจะย่างไปพูนสุดๆเลยจ้ะไปตลาดนัดจ้ะ
ไปตลาดนัด
ดูอะไรฝรั่ง
ดูมีอะไร Angebot
ฝรั่งบอกมีอีหยัง ถึกๆว่าสั่นโทรศัพท์
มีเนี่ย อันนี้1 ยูโรกับอันนี้ด้วยกัน
มีโทรศัพท์1 ยูโร กับสิใส่ฟังหูจ้ะ มันยังเช้าอยู่เด้อจ้ะเด้อคนก็เลยบ่ค่อยมีจัดปานใดจ้ะ เบิ่งจ้ะร้านกาแฟก็เงียบเหงาเลยจ้ะ ปกตินี่ร้านกาแฟคนสิหลายนะจ้ะ แต่เช้าอ่ะ7 โมงเช้า8 โมงเช้าเดี๋ยวคนเต็มโต๊ะแล้วจ้ะ อันนี้บ่มีเลยจ้ะหลองแหลงจ้ะมีคนเดียวจ้ะ <laughs> มีคนเดียวนั่งอยู่จ้ะ นี่ก็ร้านขายของจ้ะ ยังไม่ทันเปิดจ้ะมันก็เพิ่งจะกัน9 โมงเช้าจ้ะเขาเปิด10 โมงเช้าจ้ะ เปิด10 โมงเช้า เพิ่งจะ9 โมงเช้าจ้ะอีก1 ชั่วโมงก็ต้องเปิดจ้ะร้านขายของจ้ะ อันนี้ห้างที่คนไทยอยู่เลยจ้ะห้างใกล้ๆบ้านคนไทยละจ้ะ คนไทยอยู่ถึงจ้ะคนไทยอยู่ชั้นสอง ข้างล่างนั่นก็ร้านขายผลไม้จ้ะ
ถึงแล้วตลาดนัดทุกคนข้างล่าง
ถึงแล้วจ้ะตลาดนัดข้างหลังหมดจ้ะ
ไปซื้อผักก่อน
หาเบิ่งว่ามีอีมีเบี้ยผักน้อยๆอีหยังแน่จ้ะ มันยังเช้าอยู่เด้อจ้ะแล้วคนก็เลยบ่ค่อยหลายจ้ะ ทุกคนที่ย่างเข้ามาต้องปิดจมูกแล้วจ้ะใครว่าปิดจมูกเขาไล่ออกแล้วจ้ะ อันนี้ร้านขายดอกไม้แล้วจ้ะ ร้านขายดอกไม้
กุหลาบ
ดอกกุหลาบ <laughs> ให้คนกับคน นี่ก็ร้านขายแอนสตรอเบอรี่แล้วจ้ะ ร้านขายสตรอเบอรี่จ้ะนี่ นี่ขายผลไม้จ้ะ ตลาดนัดใกล้ๆบ้านคนไทยอะจ้ะบ่ใหญ่จ้ะตลาดนัดน้อยๆจ้ะ ดอกไม้จ้ะ อันนี้เป็นดอกไม้จ้ะ
คนไทย
อะไร
อันนี้ก็มีนิดเดียวผัก
อันนี้เป็นดอกไม้จ้ะ จะมีเบี้ยผักเบี้ยผักน้อยๆนะจ้ะที่เขามาหาซื้อจ้ะ นะจ้ะ อันใบโหระพากับมีนะจ้ะเขาขายจ้ะนี่จ้ะ ใบโหระพาที่คนไทยมาซื้ออยู่เนี่ยจ้ะโหระพาเบี้ยโหระพาจ้ะ สลัดลีมีทุกอย่างอ่ะจ้ะ อันกะเพราไอ้ กะเพราอะไรนั้นเนี่ยใบสี
แบบสีแดง
กะเพราใบสีแดงๆกับมีจ้ะสีม่วงบอกเขาเอิญ กะเพราใบสีม่วงกับมีเออดีจังเลย น่าซื้อไปปลูกที่สวนดูเนาะ ไม่เคยปลูกกินหนึ่งครั้งเลย
อ้าวไม่คนไทย
น่าซื้อไปลองปลูกไม่เอาหรอก ว่าดอกไม้นี่สวยมากเลยทุกคน งามแต่ว่าดอกไม้อย่างวะนี่ ดอกไม้อะไรนะอ่านไม่ออก
ไม่รู้ก็เขียนอันนี้80 เซนหนึ่งอันเขามาเขียนชื่ออะไร
เขาเขียนว่าหนึ่งดอกนี่80 เซนแล้วจ้ะ แต่เขาบอกเขียนว่าดอกอีหยังอะจ้ะ นี่สลัดก็มีจ้ะ อันนี้ก็มีใบพวกสะระแหน่จ้ะ เปปเปอร์มินต์นะจ้ะ น้ำหอมสลัดลาเวนเดอร์ก็มี
Das behalte ich.